เอาละครับก็สวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่องผมเองนะครับ ช่องชื่อว่า chopper Dinsor นะครับ วันนี้ เราก็จะมาส่องยุงกันครับ ซึ่งเป็นยุงที่ผมตบตบได้เป็นหนึ่งตัวครับ ปกติมันยังนอนนอนแน่นิ่งครับ แต่ตอนนี้คือมันยืนนะครับ ทุกคนคิดว่ามันจะฟื้นฟูตัวเองได้ไหมครับ ถ้าเกิดมันฟื้นฟูตัวเองตรงปีกได้แล้วครับ ทุกคนให้พิมพ์คำว่าฟื้นฟูได้ แต่ถ้าเกิด โอ้คิดไปเองหรือว่ามันมีมีเสียงยุงวะ ช่างมันเถอะ ทุกคนคิดว่ายุงตัวนี้มันจะบินได้ไหมครับ ถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามันยังบินได้อีกต่อไป ทุกคนก็กดบอกว่า บินได้แล้วครับ อะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็จะมาส่องยุงกันครับ แต่ว่าผมผมอาจจะต้องต้องซูมเข้าครับ เอ๊ะ ซูมเข้าอ๋อซูมเข้านะครับ ทุกคนลองสังเกตดีๆครับ มันยังไม่ตายครับไอ้หนวดที่อยู่ข้างๆข้างของมันครับมันยังมันยังดิกๆได้อยู่ครับ ปกติตอนนั้นคือ คือตอนนั้นคือผมไปตบอยู่ข้างๆตรง ก็คือพอดีผมไปตบอยู่ข้างๆตรงนี้อะครับ แล้วคือตอนนั้นมันยังนอนแน่นิ่งอยู่ครับแต่อยู่ดีๆมันก็ ฮึบ แต่ว่ามันแค่ยืนเฉยๆครับ เพราะว่ามันบินไม่ได้แล้วครับ เมื่อกี้ผมตกไปรอบหนึ่งครับ มันยังไม่ตายครับ ทุกคนคิดว่ายุงตัวนี้ มันยังรอดหรือไม่ ถ้าเกิดคุณคุณคิดว่ามันยังรอดให้กดคำว่า รอด แต่ถ้าเกิดมัน มันแน่นิ่งผิดปกติ แสดงว่าไม่รอด เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ปีกมันหายไปไหนอะครับ ถ้าเกิดใครเห็นก็คอมเมนต์เมนต์เอ้ยคอมเออคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ยุงตัวนี้ ผมคิดว่ายุงตัวนี้มันน่าจะบินไม่ได้ครับ มา เลย ถ้าเกิดผมเห็นตุ๊กแกอยู่ข้างๆข้างๆตัวผมนะ ผมวิ่งหนีเลย วิ่งป่าราบเลย ยุง มีชีวิตรอดยังนะ ยุงตอบหน่อย อ่าเดี๋ยวซูมเข้า นี่นะยุงตัวที่ผมตบไป เมื่อสี่ห้านาทีที่ผ่านมา เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับหนวดมันยังดุกดิกดุกดิกอยู่ครับ อืม ถ้ากับผมสู้โอ้โห เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ยุงยุงอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ ทุกคนคิดว่ายุงตัวนี้มันจะรอดไหม ผมว่านะมันยังรอดอยู่เพราะมันยัง ยืนอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือผมซูมให้นะครับ อ๋อกล้องกล้องกล้อง นี่ครับผมซูมให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเบลอ ผมคงทำได้แค่นี้ครับเพราะเพราะไม่งั้นกล้องเบลอครับ ถ้าเกิดครบสี่ ไม่ใช่ครับคือผ้าห่ม ผมมันอันนั้นครับ นี่ทุกคนทุกคนทุกคน นี่ครับมันยังมีชีวิตอยู่ครับ ยังมีชีวิตอยู่ มันแค่มันกระตุก เฮ้ยเพื่อน นี่ครับไอ้ตรง ตัวดูด ดูดเลือดแล้วก็เอาน้ำลาย ใส่ไปมันยังอยู่ครับ ไอ้เจ้ผมปั๊บไปทีเดียวเลยมันก็แบบ มันก็ยังรอดอยู่ แต่วันนี้ก็ต้องอันนั้นนะครับ แต่ไม่งั้นผมอาจจะไปเอาไอ้เหล็ก เหล็กที่มันร้อนร้อนร้อนมามาจี้ใส่ไอ้ยุงครับ เอาละครับก็สำสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เอาละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย